ครั้งนี้ถือเป็นครั้งที่สองหลังจากที่ได้มีการจัดการในงานดังกล่าวนั้นเมื่อปีที่แล้วนะครับ สำหรับวัตถุประสงค์ของการจัดงานครั้งนี้ก็เพื่อเป็นประเพณีของคนไทยเชื้อสายจีนได้ร่วมกันเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวาคม และเพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยเชื้อสายจีนได้ร่วมกันถวายความจงรักภักดีแด่องค์พระราชวงศ์จักรีทุกพระองค์ครับ นอกจากนั้นวัตถุประสงค์ครั้งนี้ก็เพื่อให้ลูกหลานของคนไทยเชื้อสายจีนนั้นได้ร่วมกันแสดงความกตัญญูที่บรรพบุรุษได้มาพึ่งพระบรมโพธิสมภารในผืนแผ่นดินไทยตั้งแต่ก่อนการครั้งอดีตครับ สำหรับการงานการจัดงานครั้งนี้ได้เริ่มขึ้นมาตั้งแต่เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาแล้วพิธี ดังกล่าวได้ เปิดขึ้นเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกามีขบวนพาเหรดเทิดพระเกียรติใต้ร่มโพธิสมภารเทอดภูบาล ห้า ธันวาคมโดยพระท่านเฉียนจี้หยุนรองประธานสภาประชาชนแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับได้มาเป็นประธานในพิธีครั้งนี้สำหรับประธานจัดงานในฝ่ายไทยนั้นก็คือ คุณชิมเจริญขจรกุลนะครับประธานจัดงานซึ่งก็ได้เริ่มพิธีจัดงานไปเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกามีขบวนพาเหรดนะครับเทิดพระเกียรติมีสมาคมต่างๆตระกูลแซ่ต่างๆบริษัทมูลนิธิห้างร้านและหน่วยราชการต่างๆนะครับตลอดจนองค์กรสาธารณกุศล ก็ได้เดินพาเหรดเข้ามาสู่บริเวณ ถนนเยาวราช หน้าวงเวียนโอเดียนแล้วนะครับ สำหรับพิธีการนั้นต่อจากนี้ไป ครับก็จะเป็นการร่วมกันถวายพานพุ่มโดยสภาหอการค้าตระกูลแซ่สมาคมต่างๆหน่วยราชการนะครับบริษัทห้างร้านร่วมกันถวายพุ่ม แด่พระบรมสาธิสลักษณ์ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งประดิษฐานอยู่บนเวทีถวายพระพร ครับ ประชาชนที่ ให้ความสนใจนะครับเดินทางมาร่วม ชมงานครั้งนี้เป็นจำนวนมากทีเดียวหลายหมื่นคน ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นมาแล้วครับ ที่ท่านได้เห็นอยู่ในภาพนี้ก็คือขบวนพานพุ่มของสมาคมองค์กรสาธารณกุศลต่างๆนะครับ เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาที่ผ่านมานั้น พิธีเริ่มต้น บริเวณสี่แยกราชวงศ์นะครับแล้วก็ได้ เดินขบวนพาเหรดมาจนถึงบริเวณวงเวียนโอเดียนแห่งนี้โดยใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที ขบวนก็มีการเชิดสิงโตการแสดงต่างๆนะครับ และพิธีการในคืนนี้ ก็คงจะไปเสร็จสิ้นในเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาเศษๆโดยพระท่านพลเอกชวลิตยงใจยุทธ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับและพระท่านเถียนจี้หยุน รองประธานสภาประชาชนแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนก็จะร่วมกัน ประกอบพิธีจุดเทียนชัยกล่าวนำถวายพระพรชัยมงคลและร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีครับและเพลงสดุดีมหาราชาพร้อมกับผู้ร่วมงานประชาชนที่ให้ความสนใจมาร่วมเฉลิมพระเกียรติกันอย่างคับคั่งหลายหมื่นคนครับ